สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ฟังทุกท่านเข้าสู่ธรรมะคำสอนของหลวงพ่อฤาษีลิงดำกับช่องเป้าหมายพระนิพพานจิตตังขอเชิญทุกท่านรับฟังกันได้เลยครับสำหรับการแนะนำในการเจริญพระกับฐานวันนี้ก็ยัขอนำมาปฏิบัติธาของท่านบูา่า เมื่อเล่าสู่กันฟังเป็นแนวทางการปฏิบัติ้วยการทรงกำลังใจแต่ได้ว่าบรรดาท่านพุทธศาสนิกนชนทั้งหลายหรือว่าพโยคาววจรทุกท่านอย่าลืมคุมกำลังใจให้เป็นสมาธิเรื่องการรักษาอารมณ์ให้เป็นสมาธินี่มีความสำคัญมาก โดยเฉพาะอย่างยิ่งอานาปานุสติกรรมฐานให้ทรงตัวแล้วก็จริโตกะการไครควรไว้เสมอจงอยาเป็นผู้ยอมแพ้นิวรณ์นี่อันดับต้นอันดับต้นถ้าเรายอมแพ้นิวรณ์เราก็ไม่สามารถจะทรงฌานได้นี่ก็จงยาเป็นผู้ยอมแพ้กิเลส ถ้าเรายอมแพ้กินเลสแล้วก็ไม่สามารถจะเป็นพระอริยเจ้าได้คุณธรรมที่เป็นเครื่องบำรุงใจดูตัวอย่างท่านมหาบาลที่ผ่านมาแล้วเมื่อสักครู่นี้ <c oughs> ใช้กำลังใจส่นนี้ให้เหมือนท่านจงคิดว่าท่านเป็นครวัตท่านเป็นกุดุมพีหรือว่าเป็นเศรษฐีมีทรัพย์มาก ท่านยังสามารถตัดสินใจอย่างนั้นได้และพวกเราถ้ไปกล่าวกันไปก็ดูว่าท่านมีกี่นิ้วเรามีกี่นิ้วเนื้อว,ว่าท่านมีรูปร่างลักษณะอย่างไรมีอาการสามสิบสามหรือสามสิบห้าความจริงถึงก็มีอาการสาสบสองเป็นร่างกายเท่าเราเราก็มีอาการสามิสองท่านกิงข้าวเราก็กิงข้าว ท่านเป็นคนเราก็เป็นคนแต่ถ้าว่าท่านเป็นคนดีได้เราเป็นคนดีไม่ได้มันก็เร็วเกินไปนี่ขอท่านหลายตั้งใจฟังเรื่องของท่านแล้วก็จำนำไปเอาไปนำมาไปไประพฤติปฏิบัติด,ด้วยเสมหรับปฏิบัติกาของท่านผู้เท่าได้ความจริงมีหลายคนเดาว่าเป็นเรื่องคนนั่นเดาว่าเป็นเรื่องคนนี้ นี่ความจริงไม่เป็นใช่เรื่องของคนคนเดียวมันเรื่องของบุคคลกลุ่มหนึ่งที่เอาจริงอาจังในอนาณาในอดีตที่ใกล้ปัจจุบันนั่นเอง <c oughs> อดีตแต่ว่าใกล้ปัจจุบันไม่ใช่อดีตนานมาแล้วที่งชา่ก่อนสำหรับปฏิบัติารของผู้เท่าตอนนี้เราก็มาพูดถว่าตอนที่ท่านกลับวัดเพื่อนที่ปฏิบัติ ปรัตนนาสาวกภูมินัวก็รับฟังจากหลวงพ่อเนียมมาแล้วแล้วก็มาซ้อมกับปัชาท่านว่าจยานเก่านั่นเดินท่องเที่ยวไปหาบรรดาพระผู้ทรงคุณธรรมพิเศษที่เราเรียกกันว่าพราะรหรันแต่ว่าสมัยนั้นเราก็ไม่ทราบกันว่าพาระราหันเพราะไม่มีใครปิดป้ายไว้ที่หน้าวัดแล้วก็ไม่ปิดป้ายไว้ที่หน้าอก ว่าท่านเป็นพระอาหารหันต์แต่ความจริงท่านเป็นผู้หมดกิเลสแล้วตามที่เราทราบกันตอนหลังเพรานั้นว่าพระสมัยนั้นท่านติดกันท่านเก็บดีคนท่านไว้เป็นเครื่องทรงความดี <c oughs> ไม่เจ้าดีมาที่วางกลางถนนให้คนเหยียบเป็น เมื่อศึกษามาหลายๆอาจารย์กีร๊ะจีสิบอาจารย์ก็ตามพูดเหมือนกันหมดไม่รับการยืนยันมาเหมือนกันกำลังใจก็มีท่านกลับมาท่านก็ใช้สมาธิแต,แต่ต้นถึงสมาบัิแปดถอยหลังมาทรง,งภัญญาใช้มโนมิจิตร่วมจริงท่านมีภิญญาใหญ่แต่ว่าใช้ภิญญาเล็ก ใช้มโนวิธิท่องเที่ยวไปตามจุดต่างๆที่ท่านเคยได้ฟังระชนินีพูดไว้ในบันทึกเสียงตามนั้นนั่นแหละตามสายนั่นแหละแล้วก็ไปศึกษาต่อลงมาไม่ที่สุดภายในไมนชาพื้นเอาสองก็บรรลุมรคผลเป็นอารหัตผลแต่คนในตำบลน,นั้นจะรู้จากพระอรหันต์ก็ไม่มี จะรู้จักท่านทั้งสามนี้ว่าเป็นพระจิ่ดีสังหน่อยหนึ่งก็ไม่ปรากฏมีแต่เขาเหยียดหยามดูถูกดูหมิน่นได้เหตุนานา,นาประการนั่นก็เป็นเรื่องธรรมดาของคนที่มีกิเลสอยากจะไปอเวจีมหานรกเมื่อเขาต้องการอย่างนั้นก็ไม่มีใครห้ามเขาได้ สำหรับอีกท่านหนึ่งท่านพูเทเถ่าผู้ปัญญาของต้นบันทึกท่านเล่าให้ฟังต่อว่ามาว่าสมัยนั้นท่านกระมุ่งหน้ามุงตาปรรถนาพุทธภูมทำทุกอย่างเพื่อความเพื่อบรรลุมรคผลเป็นพระพุทธเจ้าในนาคตการกำลังใจมุ่นมันประกอบความดีหลายประการลวมความทุกอย่างที่คิดว่าดีตามที่ครูบาอาจารย์สอน <c oughs> คำครูบาอาจารย์สอนนี่ก็หมายตั้งแต่พระพุทธเจ้าลงมาตามพระธรรมวิน,นัยตามตำหับตำราบ,บ้างตามคำสอนของอาระาอาจารย์บ้างตามปฏิปทาที่ครูบาอาจารย์สั่งสอนบ้างทำทุกอย่างเสียสละทุกอย่างตนเองจะไม่มีกินไม่มีใช้ไม่เป็นไรคอยบรรดาพิสุทธิมนุษย์นีกันมีความสุข ให้ชาวบ,บ้านมีความสุขที่อยู่ที่อาศัยของตนปล่อยกรกลรังกาแต่ว่าที่อยู่ที่อาศัยของบุคคลอื่นสั่งสร้างสมทําความสะอาดสร้างความมั่นคงให้เกิดขึ้นทั้งภายในวัดของตนเองแล้วก็ภายนอกปัดแตด่ว่าบรรดาท่านพโยคาวาจรทั้งหลายหรือบรรดาท่านพุทธบริษัท พระพุทธเจ้าทรงกล่าวว่านาติโลเปอ,อนินหิโตคนที่ไม่ถูกนินทาว่าร้ายเลยไม่มีในโลกนี่เป็นเรื่องจริงท่านไปสร้างความดีที่ไหนก็ถูกเขาด่าที่นั่นถ้าเรื่องนี้บรรดาท่านหลายธรรมเขาทำปฏิบัติมาบ้างกระทบบ้างจนถือว่าเป็นเรื่องปกติสร้างบทวิหารการ,รเรียนให้เขา สร้างเส้นลายการ,รเรียนให้เขาสร้างที่อยู่ที่อาศัยให้เขาสร้างความสุขความเจริญทั้งฝ่ายโลกและฝ่ายธรรมอะไรที่ไหนที่เป็นส่วนสาธารณประโยชน์ความสุขของตนเองไม่ได้เคยคิดคิดอย่างเดียวว่าเรามุ่งมั่นเพื่อพระโพธิญาณจะมีความต้องการอย่างเดียวจะสร้างสรรค์บุคคลอื่นให้มีความสุข ความลำบากแค่นี้ไม่มีความหมายต่อไปเราจะทำให้ยิ่งยิ่งขึ้นไปเพื่อพระโพธิญาณแล้วจะว่าบรรดาท่านหลายอาศัยทำอะไรให้กับคนที่มีกิเลสถ้าเราจะหวังเอาดีกับคนที่มีกิเลสแล้วขอท่านหลายโปรดจำให้ดีจงอย่าคิด เพราะว่าคนที่มีกิเลสมีความมุ่งมั่นอยู่คือหนึ่งหวังประโยชน์ส่วนตนในตอนต้นถ้าใจช่วยเราเขาก็หวังผลตอบแทนถ้าผลตอบแทนตามความประสงค์ของเขาไม่ได้ไม่ช้า,าก็เลิกแต่เขาไม่เลิกเปล่าเขาก็ชนในคนอื่นเลิกไปด้วย ัวในคนอื่นเลิกไปก็ยังไม่พอยังไปแนะนำยุยงส่งเสริมบุคคลอื่นไม่ร่วมมือในการปฏิบัติความดีท่านผู้ท่าผู้นี้ท่านบันทึกไว้ว่าท่านโดนทั้งครวาดทั้งพระจึงกระทั่งในที่สุดนะยาการผ่านไปใกล้จะยีส่สิบพรรษาใกล้จะครบหลือวินัย ไม่กี่เดือนให้กัมวันนั่งใคร่ชวนดูว่าโอนอนอนี่เราตั้งใจทําทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อไปชาชนเพื่อเพิ่มวิสุทธ์สมณเณรการสร้างวัดสร้างวาเป็นสาธารณประโยชน์ของคนทั่วไปไม่ใช่จะพาะพระพ่อเนรนี่นก็ทำเพื่อการสงเคราะห์บรรดาวิสุทธิสมณเณรส่วนใหญ่ ตนเองจะไม่มีกินไม่มีใช้ไม่สำคัญหวังตั้งใจเขามีความสุขพระทั้งที่มีความรู้ดีในด้านปริยัติบ้านท่านก็มีศักดิ์ศรีสูงมียศมีตำแหน่งสูงต่างคนต่างก็รวมกันกินโตท่านช่วยกันบระนาม หาทางไก่แกล้ง,ลงดูการทั้งพวงยกทั้งตัวท่านเองท่านเคยเล่าให้ฟังว่าเคยคิดว่าคนประเภทนี้มันน่าจะเก็บปรไวัใตดินน่ะดีกว่าแต่ถ้ามามองดูตัวเห็นว่าผมพันเหลืองคลำดูหัวผมสั้นคลำดูคิว้วคิ้วไม่มี ก็มาตัดสินใจที่ว่าเมื่อเขาเลวเราจงอย่าเลวตอบท่านก็นั่งนึกถึงความดีพระองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าน่ะทรงดีแสนดีคนจะดีเกินพระพุทธเจ้านั้นไม่มีเพราะอะไรเพราะวันหนึ่งพระองค์ทรงตัดกิเลสเป็นสมุทเฉตประหารเป็นพระอรหันต์ที่มีความสุข เมื่อพระองค์มีความสุขแล้วก็ต้องทนกับความเหนื่อยอยากนอนกลางดินกินกลางทรายนอนในปา่านนอนในเขาข้าวที่จะฉันเข้าไปก็เลือกไม่ได้ทั้งทั้งที่พระองค์ทรงเป็นกษัตริย์สุกมาราชาถ้าไม่บวชจะมีความสุขแต่นี่ท่านสละสุขส่วนที่เป็นโลภีวิสัยมาสแสวงหาสุขเป็นโลกุตตรธรรม พระองค์จึงได้มีพระมาหาคุณนาธิคุณสอนใครต่อใครโดยไม่มีสินจ้างรางวัลแต่ถึงกระน,นั้นเทวทัตซึ่งเป็นญาติการแท้แท้ก็ยังหาทางแกล้ง,ลงทำลายล้างพระองค์ปรยการทั้งปลวกมันเป็นบรรดาประชาชนบางหมู่บางเหล่าหรือคาณาจารย์บางคณะหรือทุกคณะก็ตั้งใจทำลายท่านโดยการทั้งปวงเหมือนกัน อย่าไปที่ไหนมีคนเขาด่าเขานินทาที่นั่นท่านจียม,มาคิดว่าองค์สมเด็จพระพุทธกวันซึ่งเป็นพระพุทธบีดรถูกมาแบบนี้องค์สมเด็จพระจินสีก็ไม่ทรงท้อถอยกลับมุ่งมั่นสงเคราะห์บุคคลนั้นหลายให้มีความเข้าใจในเรื่องของความสุขและความทุกข์แล้วก็เรานี่ยังถูก ทำร้ายร่ถ้าถูกปะทุส้ายได้วาจาด้การกันนแกล้งจากบรรดาเพื่อนิีสุสมณในครวัดที่เราสร้างสถานที่ให้อยู่แหศใสให้ประจัยเป็นเครื่องบริโภคมีความสุขที่เราถูตรนี้ไม่ถึงพระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าขนาดปนางมาคณิยาจ้างคนติดตามดา่าจะไปเทศที่ไหนก็อย,อยืนด่าที่นั่นเป็นบาทที่ไหนก็ด่าที่นั่น ทำอย่างนี้องค์สมเด็จพระพกวันก็ยังไม่ท้อถอยทำไมเราจรึงจะไปคิดทำลายล้างบุคคลประเภทนั้นแทนคิดต่อไปว่าคนชั่วไม่มีที่ไหนที่นั่นก็หาคนดีไม่ได้เมื่อต่างคนต่างมีความสุขไปแล้วขึ้นชีวสุขในปัจจุบันเป็นเรื่องพอก็ไม่แสวงหาความสุขยิ่งไปกว่านั้น จึงมาตัดสินใจว่าคนชั่วทั้งหลายเหล่านี้เป็นครูของเราที่องค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าทรงกล่าวว่านาิโลเกอนิิโตคนไม่ถูกนินทานไม่มีในโลกเมื่อตัดสินใจแบบนี้แล้วก็วางภาระไม่สนใจกับคำดา่าไม่สนใจกับคํารทันเิญ พยายามมุ่งมั่นทำความดีต่อไปแต่ต่อมาหลังจากนั้นแล้วก็มีความเบื่อหน่ายจุดหนึ่งคิดว่าชีวิตเดียวของเราเท่านี้โลกยังสร้างความทุกข์ให้แกเราขนาดนี้ถ้าหากราบรารนาพนระโพธิญานต่อไปก็จะต้องเกิอดอีกกี่แสนกับก็ไม่ทราบ หมายความไม่รู้นี่มันจะเกิดอีกียสงไขยกับอีกิแสงกับแต่และกับอาจจะเกิดหลายครั้งแต่และคราวก็จะถูเรื่องราวแบบนี้นี่ท่าทางไม่ดีพระอุปชาบอกแล้วว่าหลังจากบทแล้วยี่สิบปีไปความปรารถนาทุกอย่างที่เธอตั้งใจไว้จะสาเร็จผลเังนั้นอย่คิดว่าการที่จะทำตน ให้ปรารถนาพระโพธิญาณต่อไปไม่เก็นเรองขอลาพระโพธิญาณเพื่อจุดธูปจุดเทียนนมัสการพระรัตนตัยลาพระโพธิญาณในขณะนั้นเองก็ปรากฏว่ามีพระลอยมณอากาศมีฉับพันรังสีรัศมีโบวการพปยพุ่งออกเกามายืนในกล้ก็ทราบว่าพระองค์นั้นเป็นใคร สวสพระองค์ทรงแยมพระโอดแล้วก็ตัดว่าสัมภเกสีเธอปลดถนาพระโพธิญาณมามีเปอร์เซ็นเข้าไปั้งแปดสิบเปอร์เซนแล้วถ้าเธอจะลาทำไมไม่ลาซึมันไหลร้อยชาติมาแล้วถ้าอารมณ์สาวกกระพู่ของเธอเต็มแล้วเต็มมันนานแล้วเวลานี้มันเลยเข้ามาแล้วจวนจะบรรลุวิเศษสม,มาสัมโพธิญาณ ชาติที่จเพิ่งเกิดต่อไปเพียงเจ็ดชาติเท่านั้นทนไม่ได้เลยขอให้ทนต่อไปท่านบอกว่าพอฟังคําเท่านั้นใจก็อ่อนราชนนาพระโพธิญาณต่อไปมุ่งมั่นตั้งหน้าตั้งตางปฏิบัติตามจริยาของพระโพธิสัตว์ไปห,หนึ่งปีทนไม่ไหวอีกดวบรรดาพระบรรดาครวตรุกรานเต็มทีอ้าวลาใหม่ ท่านก็ตรัสอย่างนั้นตั้งต้นกันใหม่ว่าไปอีกต่อมาในข้างหลังที่สุดที่ปรารถนาที่ไม่ต้องการพระโพธิญาณน,นั่นก็คืองานของคณะสงฆ์เกิดขึ้นในดินแดนแห่งหนึ่งที่เป็นความร้ายแรงที่สุดเพราะว่าพระผู้ทรงศักดิ์ในเขตจังหวัดนั้นรุกรานพระผู้น้อย เข้าปล้นทรัพย์สินองวัดต่างๆโดยใช้อำนาจของตนที่มีอยู่ยึดทรัพย์สินต่างๆคงว่าต่างๆถ้าจะาวาดวัดไหนฝ,ฝ่าฝืนก็สั่งถอดเสบ้างสั่งพักบ้างจับศึกเสบ้างทั้งๆที่ยาตัวไม่เต็มใจยาศึกเมกื่อดอนจิตแบบนี้เข้ามองเห็นจิตมาโอหนอทำไมพระสงฆ์ในพระพุทธศาสนา ยิงมีจริยานเลวอย่างนี้หน้าที่ที่ต้องปฏิบัติมีอยู่ในงานนั้นก็เป็นหน้าที่ส่วนแต่เป็นหน้าที่โดยตรงจึงหาทางสืบสวนสอบสวนเหตุทต่างๆว่าพระที่ทําตนเป็นโจรท่านนี้ท่านเอาอำนาจมาจากไหน ลุกรายเขายึดทรัพย์สมบัติต่างๆคาว่าทัางหลายซึ่งเป็นของสง์อาไปเป็นสมบัติส่วนตัวซื้อขายจ,จ่ายแจกทำแบบครวัตขุดกรุกับบังทำลายพระพุทธรูปซะบ้างทำทุกอย่างที่มันจะพึงได้มาเป็นประโยชน์แต่เขาก็ไม่มีโทษถูกฟ้องร้องเข้าไปเมื่อไรก็ปรากฏว่าท่านผู้นี้ได้รับยศเลื่อนยศเมื่อนั้น เสือไปเสืบมาพบต้นตอใหญ่มีตำแหน่งใหญ่ในท่ายบริหารคณะสงฆ์พอทราบกิจนี้กิจก็ตกลงกำลังใจตกคิดว่าปรารถนาพระโพธิญาณต่อไปไม่ได้แล้วที่องสมเด็จพระบพิตแก้วทรงยับยัง้งนั่นเป็นความดี แต่ถ้าว่าเพียงชีวิตนี้ชีวิตเดียวแล้วก็ประสบกับความชั่วขนาดนี้ถ้าต้องเกิดอีกเจ็ดครั้งมันไม่ยิ่งไปกว่าน,นี้แล้วนี่ชีวิตเดียวเท่านี้ยังทนไม่ไหวในขณะนั้นจึงได้ตั้งใจลาเพื่อผูิยานต่อไปอีกครั้งหนึ่งคราวนี้ตัดสินใจเด็ดขาดที่แม่องค์สมเด็จพระบรมโลกันนาถ จะเปล่งฉับพันรางสีรัศมีประการแรากฎน่าจะพอนกาของท่านยับยั้งเพียงใดก็ตามท่านก็ไม่ยอมเมืาะว่าเพียงชีวิตนี้ชีวิตเดียวทนไม่ไหวถ้าพระเน่าอย่างนี้ชาตินี้ชาติเดียวไม่เป็นไรข้างหน้าถ้าไปพบพระเนา่าแบบนี้อีกดีไม่ดีจะกลายเป็นสัตว์ในรกไปเพราะว่าท่านที่ปรารถนาพระพุทธญาณไม่มีโอกาสเป็นพระเรียเจ้ายังฆ่าคนได้ ยังทำอันตรายชีวิตเขาได้ถ้าบังเอิญนิสัยเก่ามันกลับมาเมื่อไรเมื่อนั้นแหละก็หมายถึงว่าต้องเข้าคุ้าตรางกันเวลาตายก็ยันลงอเวจีมหานรกขอลาไม่ขออยู่ต่อในเมื่อตั้งใจจริงๆท่าก็ไม่ขัดจึงได้มีพระพุทธธรรมตรัสว่าสัมภเกสีเธอปรารถนาพระโพธิยานมา แค่นั้นเมื่อไรก็ต้องทํากิจของพระโพธิญาณต่อไปสิบสองปีถ้ากิจนั้นหมดเมื่อไรจบอะไรแล้วกิจส่วนตัวของเธอจบแล้วจงทากิจของพระโพธิญาณต่อไปสิบสองปีภายในสิบสองปีนี้จะตายไม่ได้ก็แปลกใจนี่เป็นเขาหิ้เขาห้ามอยู่กันนี่เขาอยากให้ตายนี่ห้ามตายเธอคิดว่ามันจะเป็นไปได้หรือไม่ได้ก็ช่างเคอะ ระยะสิบสองปีดีกว่าเจ็ดชาติเพราะหนึ่งชาตินะั้นมันหลายสิบปีหลายร้อยปีถ้าไปเกิดต้นกลับก็เกิดเป็นกลับกับไอ้เกิดว่าสามภเกษสีนับตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปกลางวันเธอจะมีกิจอะไรก็ตามกลางคืนไม่จะมีแขกคุยดิดติๆเจ้าจงละกิจนั้นเสียเมื่อถึงเวลาสี่ทุ่ม จงเลิกการติดต่อกับแพรเข้าทำกิจส่วนตัวให้ขึ้นคัดในวันที่ท่านได้กราบทูลถาวาองค์สมเด็จตระสรนรสวัสดิ์เมื่อลาพุทธภูมิแล้วโอกาสที่จะบรรลุมรคขุนขั้นทนี่สุดจะมีไหมท่านบอกว่าตามกระแสขององค์สมเด็จพระจอมไตรยทรงกัดเมื่อเวลานี้เธอเทียบสัตากตุตง อารมณ์จิตเวลานี้เทียบสตากตุงคําว่าสตากะตุงก็หมายความว่ต้องเกิดีีเจ็ดชาติคําว่าเจ็ดชาติในที่นี้หมายถึงว่าเป็นพระโสดาโสดาปฏิผลเบื้องตนพระโสดาบันแบ่งเป็นสามชั้นคือเอกวิชีอันดับสูงสุดจิตละเอียดที่สุดเกิดนเป็นมนุษย์อีกชาติเดียว <c oughs> โกลังโกละมีจิตระดับกลางเกิดเป็นมนุษย์อีกสามชาติ ชาตายคาตุงเกิดเป็นมนุษย์อีกเจชาติก็แปลว่าจิตเทียบเข้าพระโสดาปฏิผลอันดับตนยันนี้กราบทุลองค์สมเด็จพระทศพลต่อไปว่าถ้าจะปฏิบัติเป็นแล้วกิตในพุทธศาสนาจะจบเมื่อไหร่ตามภาพนิมิตรพรองค์สมเด็จไปจอมใจนี้พูดกันตามบันทึกของท่านเฒ่า แตงกล่าวว่าถ้าเธอขยันหมั่นเพียรดีใช้จิตให้พอเหมาะคนดีคือเป็นมัชฌิมาปฏิปทาไม่ขยันเกิดภายในเดือนพฤศจิกายนปีนี้ถ้ากำลังใจของเธอย่อหย่อนเธอก็จะจบจิตของเธอภายในเดือนพฤศจิกายนปีหน้าเดือนที่ท่านบอกนั่นเป็น กูจนจะถึงเดือนกรกฎาคมเป็นประมาณกลางกลางเดือนมิถุนาก็เป็นว่าท่านก็ดีใจคิดว่าปีนี้หรือปีหน้าก็าช่างอะไรถ้าเราจะมีโอกาสจบกิจพระพุทธศาสนาอย่างกับเพื่อนสองท่านอันนี้เป็นความดี จึงได้รับปากพระองค์สมเด็จปจิจนาสีว่าถ้าหากว่าข้าพระพุทธเจ้าบรรลุมรนตามที่องค์ทรงตรัสก็จะขอปฏิบัติตามพระพุทธดีกาทุกประการภายใน12ปีที่กล่าวนั้นจะไม่ยอมเข้าสู่พระนิพพานจะยากจะลำบากเพียงใดก็ตามทีจะขอสนองคุณองค์สมเด็จประจนาสี้วชีว หลังจากนั้นองค์สมเด็จพระธรรมสามิเกิดทรงแยมพระโอษฐ์ว่าดีแล้วสัมภเกษีผลที่เธอมีความตั้งมโนปฏิทานปัถนาไว้จะไม่ช้าไปกว่านั้นตามที่กล่าวไว้ฉะนั้นนับตงนต่บันนี้เป็นต้นไปถือว่าเธอลาจากพุทตภูมิมีจริยาของสาวพภตภพมิต่อไปฉะนั้นเวลาสี่ทุ่มทุกคืนจงเข้าห้องนวัสก,การพระ เราตั้งใจปฏิบัติตามกระแสะที่จะทรงตัดสั่งสอนด้วยพระองค์เองในระบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายปฏิบัติทาตอนปลายของท่านโบทเท่านับตั้งแต่วันพรุ่งนี้เป็นต้นไปถ้าเห็นกําลังใจของท่านโบทเท่าใช้กําลังใจอย่างไหนที่สามารถบรรลมุมรรคผลที่สุดได้แต่ความจริงมรรคผลขั้นที่สุดข,ขั้นอราตผลของท่าน ไม่ใช่เดือนพฤศจิกาปีหน้าตามที่เด้กล่าวและก็ไม่ใช่เดือนพฤศจิกาปีปัจจุบันที่เป็นกล่าวเป็นการจบปีเพียงแค่เดือนกรกฎาคมนั่นเองอาราบ,บันดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายเวลาการที่จะคุยกันนี้ก็หมดไปเสีแล้วขอบรรดาท่านทั้งหลายผู้เป็นสาวกพ,พระองค์สมเด็จพระบาทที่แก้วจงยึดปฏิบัติทาของท่านมาหา มหาบาลตามที่กล่าวมาแลในตอนต้นปฏิบัติตนให้เข้าถึงมักถึงผลตามที่องค์สมเด็จพระุทศสัพลทรงตัดและตามที่ท่านทั้งหลายมุ่งหมายไว้ต่อที่นี้ไปข้มัดาท่านพุทธบริษัททหลายจงตั้งอยู่ในอิยาบทสี่อย่างใดอย่างหนึ่งคือนั่งนอนยืนเดินตามความต้องการของท่านจึงกว่าถึงจะถึงเวลาที่ท่านเห็นว่าสมคว,วรสวด